ความหวัง ความสว่างของชีวิต ที่คุณรอคอย โอ้โหนะครับ มาแน่นอนครับ เพราะคุณกำลังจะออกจากสิ่งที่เป็นปัญหาต่างๆของคุณแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ความสำเร็จนะครับ ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับ ความมั่นคงในชีวิตของคุณกำลังจะเข้ามาแล้วครับสำหรับบางคนที่ต้องการซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสนะครับ บางคนที่ต้องการที่จะแต่งงานก็มีโอกาสครับ ความหวังความสว่างของชีวิตของคุณนะครับกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วที่คุณรอคอยนี่ครับ ชีวิตที่คุณติดขัดหยุดชะงักมาตลอดนะครับ มันได้จบลงแล้วนะครับ ต่อไปนี้ขอให้คุณเดินนะครับ วางแผนดีๆครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแล้วครับนี่ฮะบางคนยัง move on ไม่ได้เลยครับ ขอให้ move on นะครับกับปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับ ถ้าคุณข้ามสะพานไปคุณจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นเมืองใหม่แล้วครับเนี่ยนี่ครับ บางคนก็ยังเบื่ออยู่เลยครับนะครับโอ้โหไพ่ใบนี้ออกมายืนยันว่ามีหลายคนมากที่เข้ามาเนี่ยครับชีวิตติดขัดหยุดชะงัก แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะครับยัง move on อดีตไม่ได้ด้วยนะครับ แต่คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมครับไพ่ความสำเร็จนะครับ ความมั่งคั่งความร่ำรวยรอคุณอยู่ครับนะครับให้ความหวังความสว่างนะครับ ที่คุณรอคอยนะครับ รอคุณอยู่จริงๆด้วยครับ